เอานี้แล้วกันไปให้
ครับภาค2ครับมาแล้วครับ พี่จ่าตีเอารูปของอาแดงมาแล้ว
ติดนะรู้มันต้องบอก
มาแล้วครับตอนนี้รูปจริงมาแล้ว นะครับ ฝนเริ่มหนาเม็ดครับ ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาของอาแดงลูกน้อง ที่รักอาก็มากัน นะครับ มากันไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่า คุณภาพครับแก้วครับ ไม่มีอะไรมากอะไรครับก็อยาก สั้นๆว่าอย่าลืมเสธ.แดงครับ นักรบที่ เสียสละ เพื่อประชาชนครับ พี่บังกำลังไหว้อาอยู่ นี่กระโดนข้อหาครับก่อการร้ายครับพี่บัง ติดอยู่เกือบปีเหมือนกันติดคุก นี่ก็อยู่ในระหว่างสู้คดีอยู่ ระบบกล่าวหาครับ ดูพี่จ๋าเราใส่เสื้อเสมาแบบ เยอะฟ้าท้าดินเลย ใครจะลืมเสือแดง เราไม่ว่าครับแต่เราไม่ลืมครับ โอเคครับของฝากจากมโนกนขกครับ ประชาชนจงเจริญครับสวัสดีครับ